บัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ก็พบเหตุนะคะหมอกควันเพิ่มระยะนี้จากการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่ ขณะที่ 9 จังหวัดภาคเหนือก็เตรียมประกาศงดเผาวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ จากการตรวจวัดคุณภาพอากาศพื้นที่ภาคเหนือเช้านี้นะคะ ก็พบว่ามีค่า PM 2.5 ค่า PM 10 และค่า AQI อยู่ในระดับปานกลางถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ทั้งนี้ใน 17 จังหวัดภาคเหนือวันนี้นะคะ ก็พบจุดความร้อน 128 จุด โดยเป็นพื้นที่อนุรักษ์ 47 จุด พื้นที่ป่าสงวนจำนวน 46 จุด และพื้นที่การเกษตรจำนวน 13 จุด
ทางด้านของพลตรีถนัดพลโกสัยเสวี รองแม่ทัพภาคที่ 3 ค่ะ ได้แนะให้กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า เข้าไปเร่งตรวจสอบนะคะหาสาเหตุของสถานการณ์ โดยเบื้องต้นค่ะพบว่าเกิดจากการบริหารจัดการเชื้อเพลิง นอกจากนี้ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ มีทั้งหมด 9 จังหวัดนะคะในพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมนะคะเตรียมใช้มาตรการประกาศงดการเผา ได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน แพร่ พะเยา อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร และจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ขณะที่กองกำลังผาเมืองโดยกองบังคับการควบคุมที่ 1 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 3 จัดฝึกอบรมให้ความรู้ในเรื่องการใช้อุปกรณ์ดับไฟป่า และวิธีการดับไฟป่าที่ถูกต้อง เพื่อที่จะเตรียมรับมือกับสถานการณ์ไฟป่าที่จะเกิดขึ้นให้กับกำลังพล ประชาชนและอาสาสมัครกิจการพลเรือนตามแนวชายแดนค่ะ โดยทางสถานีควบคุมไฟป่าดอยตุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก็สนับสนุนวิทยากรในการให้ความรู้ที่ฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่า